สวัสดีค่ะ ทุกคนเราได้โล่เงิน YouTube แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พวกเราเดอะแก๊งจ้า เราได้เมื่อวันที่ 11 มกรา68 จ้า ใช้เวลา 1 ปีกับอีก 8 เดือน หรือ 20 เดือนจ้าเพื่อนๆ เราได้มา 20 เดือนพอดีเป๊ะเลยจ้าขอบคุณทุกคนนะคะ
เดี๋ยวมีดบาด
ที่เป็นกำลังใจให้เราเรื่อยมาจ้า
นี่ เดี๋ยวเราค่อยๆแกะ เดี๋ยวเราค่อยๆแกะนะ เดี๋ยวเราค่อยๆแกะนะ โอ้ย อ้าว แกะ แกะ ได้แล้ว ได้แล้ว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 ชาไทยได้แล้วลูกได้แล้วได้แล้วนี่ ว้ายชาไทยลูกโอ้ยได้แล้วได้แล้วโอ้โห แตรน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  โอ้ยนี่ อันนี้ชั้นที่หนึ่งค่ะ อันนี้ชั้นที่สองนะคะ นี่ใบอะไรอ่านไม่ออกค่ะ นี่จะมีใบอย่างนี้นะคะทุกคน นี่ อ่านไม่ออกค่ะ นี่เก็บไว้ก่อนเก็บไว้นี่อันนี้ใบอันนี้ใบ อู้ อันนี้ใบนี่ มาแล้ว YouTube ของเรา นี่ไง YouTube ของเราโอ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้ นี่เราได้แล้วอ่ะ เราได้แล้วอ่ะ นี่โอ้ เราได้แล้วเราได้แล้ว <laughs> นี่นี่นี่โอ้กระจกวิเศษนี่มันมีกระจกด้วยโอ้ นี่100,000 sub นะจ๊ะ100,000 sub เราได้แล้วค่ะเราได้แล้วค่ะ นี่เราทำได้กันแล้วนะเดอะแก๊งของเราทำได้แล้วนี่ รูปของเรารูปของเรารูปของเรานะคะรูปของเรา นี่ เดอะแก๊งของเราทำได้เดอะแก๊งของเราเก่งมากจ้าทุกคน นี่ มันเป็นอะไรมันเป็นธรรมดาธรรมดา เนี่ยแต่ว่าความภาคภูมิใจนะจ๊ะ นี่ลุ้นต่อไปจ้าเขาบอกให้เราลุ้นต่อไปนะคะนี่ค่ะ โล่ทองนะคะโล่ทอง อันนี้อะไรนี่กันความชื้นนะคะเดินทางมาไกลมากจ้า นี่วางอันดับ ที่หนึ่ง นี่แล้วก็ปิดอีกรอบหนึ่งแล้วก็มีอันนี้อีกรอบหนึ่งแล้วก็แปะค่ะ นี่